สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเนื้อหาการนำเสนอข้อมูล ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 2 ในกระบวนการทางสถิติ หลังจากที่เราเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปของตารางแจกแจงความถี่ ในรูปของแผนภูมิรูปภาพ แผนภูมิวงกลม ในรูปของกราฟก็ตาม เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมกันครับ สวัสดีครับนักศึกษาสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการนำเสนอข้อมูล ซึ่งเป็นกระบวนการทางสถิติในขั้นที่ 2 การนำเสนอข้อมูลเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำตารางแจกแจงความถี่ การทำแผนภูมิแท่ง รูปหลายเหลี่ยมความถี่ เส้นโค้งความถี่ แผนภูมิรูปภาพ หรือแผนภูมิวงกลมก็ตาม แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของตารางแจกแจงความถี่ก่อน การสร้างตารางแจกแจงความถี่ที่สำคัญเนี่ยขั้นแรกเลยที่นักศึกษาต้องทราบก็คือ 1. ต้องรู้พิสัยก่อน พิสัยคืออะไรครับ พิสัยคือความแตกต่างระหว่างคะแนนสูงสุดกับคะแนนต่ำสุด x max ลบ x min นั่นเอง ขั้นต่อไปเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะสร้างทั้งหมดกี่ชั้นดี ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับจำนวนข้อมูล อาจจะสร้าง 5 ชั้น 10 ชั้น 15 ชั้นนะครับ แต่จำนวนชั้นต้องไม่มากเกินไป และขั้นที่ 3 ครับ เราจะมาเฉลี่ยดูว่าในแต่ละชั้นควรมีช่วงกว้างของข้อมูลอย่างละเท่าไหร่ ดังนั้นเราจะมาหาความกว้างของอันตรภาคชั้นกันโดยเราจะนำพิสัยหารด้วยจำนวนชั้น พิสัยหารด้วยจำนวนชั้น ทั้งนี้ผลหารจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ ก็คือ 1 หารลงตัวพอดี ถ้าหารลงตัวพอดีเนี่ยให้นักศึกษาบวกไปอีก 1 กลายเป็นความกว้างที่บวกเพิ่มไปอีก 1 เช่น ถ้านักศึกษาหารได้ 15 ให้บวกไปอีก 1 กลายเป็นกว้าง 16 ถ้านักศึกษาหารได้ 7 ให้บวกเพิ่มไปอีก 1 กลายเป็นความกว้าง 8 แต่ถ้าเกิดนักศึกษาหารเหลือเศษ เศษเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้ปัดขึ้น เช่น นักศึกษาหารได้ 7.1 ให้ปัดเป็น 8 นักศึกษาหารได้ 15.2 ให้ปัดเป็น 16 นะครับ เศษปัดขึ้นลงตัวบวก 1 เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ สำหรับข้อมูลคะแนนสอบสถิติของเด็ก 60 คนอย่างนี้ ขั้นแรกเราไปดูก่อนเลย คะแนนสูงสุดเท่าไหร่ครับ 96 คะแนนต่ำสุดเท่าไหร่ครับ 35 ดังนั้นเราได้พิสัยละ ตรงนี้คุณครูขอชี้แนะนิดนึงว่าระวังความผิดพลาดอันเกิดจากความเผลอเลอคือไปดูคะแนนสูงสุดหรือคะแนนต่ำสุดผิดนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เราได้พิสัยก็คือ 96 ลบด้วย 35 เหลือ 61 จากนั้นสมมุติคุณครูกำหนดให้สร้างประมาณ 8 ชั้นนะครับให้สร้าง 8 ชั้น นักศึกษาก็มาหาความกว้างของอันตรภาคชั้นโดยการนำพิสัยหารด้วยจำนวนชั้นในที่นี้ก็คือ 61 หารด้วย 8 ซึ่งหลังจากหารแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 7.625 เหลือเศษใช่ไหมครับเหลือเศษให้ทำอย่างไรให้ปัดขึ้นกลายเป็น 8 ดังนั้นกว้าง 8 แปลว่าอะไรครับกว้าง 8 แปลว่ามี 8 ตัวเลขอยู่ในแต่ละระดับชั้นแล้วเราก็มาดีไซน์ตารางครับ คุณครูขอดีไซน์ตารางเป็นอย่างนี้ก่อน ประกอบไปด้วย 3 ช่องช่องแรกครับเราเรียกว่าอันตรภาคชั้นช่องที่ 2 รอยขีดและช่องสุดท้ายความถี่อันตรภาคชั้นเราจะเริ่มต้นตัวเลขอย่างไรให้นักศึกษานำตัวเลขต่ำสุดมาวางครับเมื่อสักครู่นี้ต่ำสุดคือ 35 เพราะนั้นนักศึกษานำ35 มาวางนะครับ กว้าง 8 แปลว่ามี 8 ตัวเลขอยู่ในนี้นักศึกษาอาจใช้วิธีการนับนิ้วก็คือ ตั้งแต่ 35 นับไป 8 นิ้วนะครับหรือจะใช้วิธีอย่างนี้กว้าง 8 ให้นักศึกษาเอา 35 บวกด้วย 7 ครับ 35 บวก 7 ได้ 42 ครับเราเรียก 35 ว่า ขอบล่างเรียก 42 ว่าขอบบนโอเคนะครับ ถัดไป ชั้นที่ 2 ขอบล่างจะเป็น 43 กว้าง 8 ใช่ไหมครับนักศึกษาบวกไปอีก 7 ครับกลายเป็น 50 ครับชั้นต่อไปก็ 51 นักศึกษาบวกไปเท่าไหร่ครับบวกไปอีก 7 กลายเป็น 58อย่าลืมนะครับ กว้าง 8 เวลาเราหาขอบบนให้บวก 7 กว้าง 8 บวก 7 กว้าง 17 บวก 16 โอเคนะครับเราก็จะไล่อันตรภาคชั้นไปอย่างนี้จนทั้งถึงสุดท้ายเมื่อเราไล่จำนวนข้อมูลเสร็จปุ๊บให้เราไปดูข้อมูลดิบของเรานะครับเพื่อจะนำมาสร้างรอยขีดในตารางประกอบไปด้วยนะครับชั้นแรกเลยคุณครูยกข้อมูลมาครับ คุณครูยกข้อมูลมาในชั้นแรกไปดู 84 อยู่ตรงไหนนักศึกษาก็ไปขีดยังชั้นนั้นในตำแหน่งช่องของรอยขีด84 นักศึกษาไปขีด1ขีดอยู่ระหว่าง 83 ถึง 90 79 ครับไปขีด1ขีดอยู่ระหว่าง 75 ถึง 82 65 ไปขีด1ขีดอยู่ระหว่าง 59 ถึง 66 78 อยู่ระหว่าง 75 ถึง 82 78 อยู่ระหว่าง 75 ถึง 82 80 ขีด 67 ขีด 82 อยู่ระหว่าง 75 ถึง 82 เมื่อครบ 5 ให้ไขว้1ครั้งถัดไปคือ 73 นำ 73 ไปขีดใส่ครับปึ๊บ พอเข้าใจไหมครับเพราะนั้นนักศึกษาทำอย่างนี้กับทุกชั้นกับทุกข้อมูลมีกี่ข้อมูลก็แล้วแต่นะครับให้นำทุกข้อมูลอย่างนี้ลงไปขีดลงในตารางแจกแจงความถี่ที่เราทำไว้ เราไปขีดให้ครบทุกชั้นเลยนะครับหลังจากขีดเสร็จปุ๊บให้เรานับรอยขีดเมื่อเรานับรอยขีดเราจะไปวางไว้ที่ความถี่ครับ1 2 6 13 16 18 2 2 ซึ่งหลังจากรวมความถี่ออกมาแล้วจะได้กลายเป็นอะไรครับ จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตัวนี้คือวิธีการสร้างตารางแจกแจงความถี่นำข้อมูลดิบมาสร้างเป็นตารางนะครับสำหรับวันนี้ คุณครูเพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับ คุณครูขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนนะครับ และจะสามารถสร้างตารางแจกแจงความถี่ได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ